สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝรั่งเศสนะคะ วันนี้มาเร็วมากเพราะว่าก่อนทานข้าวที่ฝรั่งเศสเที่ยงพอดี เมืองไทยใครที่แบบว่า ตอนนี้เมืองไทยเท่าไหร่ ตอนนี้5 โมงเนาะ ใครว่างก็แวะเข้ามาฟังกันเลยนะคะ ใครแวะเข้ามา ทักทายกันได้เลย เดี๋ยวคุณขอแชร์ก่อนนิดนึงเพราะว่าวันนี้ ยังเป็นเรื่องของ คือมันจะเกี่ยวเนื่องกับ การที่คุณจะทำอะไรอะ่ะ ถ้าคุณรู้สองสิ่งนี้ คุณจะไปไวแล้วคุณจะได้ใจคนแล้วคุณจะสำเร็จไวกว่าคนอื่นด้วยนะคะ อันนี้คือมันจะแบบยั่งยืนด้วยแบบยั่งยืนและก็ยืนยาวไปแบบยาวๆเลยนั่นเอง เดี๋ยวคุณรินขอแชร์ก่อนนะคะ อันนี้แล้วสองสิ่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในออฟไลน์หรือ ออนไลน์ใช้ได้หมดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยอ้าวลืมติดไมค์นะคะ ได้ยินเสียงกันไหมคะเมื่อกี้ลืมติดไมค์ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ขอ feedback ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ลืมนะคะ ลืมติดไมค์โอเค ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยค่ะ ทักทายได้เลย วันนี้มาในเพลงเบาๆนะคะ เพลงที่มันแบบเป็นคลื่น 432 เมกะเฮิรตซ์มันจะเป็นคลื่นที่ให้พลังงานที่เป็นบวกให้กับทุกคน เดี๋ยววันนี้ครูรินขอแชร์ก่อนนะคะ วันนี้จะแบบไปไวมาไวเพราะว่า จะไปแบบ ทาน <laughs> เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเที่ยงแล้วก่อนทานข้าวครูรินแวะมาก่อนนั่นเอง แวะมาให้สิ่งดีๆ จะไม่อยู่นานนะคะ ไม่อยู่นาน เดี๋ยวขอแชร์ออกไปก่อนนิดนึง วันนี้ให้แค่2สิ่งง่ายๆ2เทคนิค2เคล็ดลับง่ายๆ เดี๋ยวขอแชร์ออกไปก่อน ส่งนะคะ วันนี้มาแต่เช้าเลยใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลย เดี๋ยว ขอแชร์ไปที่โปรไฟล์ก่อนนะคะ แชร์ไปที่โปรไฟล์ทิ้งไว้ สองสิ่งเดี๋ยวเขียนคอนเทนต์ง่ายๆก่อนนะคะสองสิ่งง่ายๆ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ เขียน feedback เขียนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณรินขอเขียนแชร์แป๊บนึงค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูรินไปแก้ทีหลังคอนเทนต์ใครเข้ามาแล้วเขียนทักทายกันแล้วก็เขียน เดี๋ยวขอดูตัวเองซิว่าชัดไหม
สวัสดีจากฝรั่ง
โอเคนะคะ ชัดอยู่เพราะว่าเอา Wi-Fi ออกแล้วนะคะ เอา Wi-Fi ออกแล้ว ใครเข้ามาแล้วก็เขียนทักทายกันเลยนะคะ ทักทายกันได้เลย แล้วก็ที่เมืองไทยตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างที่ฝรั่งเศสตอนนี้ร้อนมากเลย ว้าวคุณธีรศักดิ์มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ ที่ฝรั่งเศสตอนนี้ เป็นหน้าร้อนแล้วมันร้อนมากแล้ว ออกไปข้างนอกนี่คือเหมือนที่เมืองไทยเลยแต่ก็ดีแต่ว่าเดือนหน้าก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ครูฮินก็จะมีกิจกรรมข้างนอกเยอะหน่อยแต่ก็ถ้าอยู่ข้างนอกมันจะไม่มีสมาธิครูฮินจะ ทำ ไลฟ์ที่ข้างในก่อนในสถานที่ก่อนถ้าออกไปข้างนอกก็แค่แบบชมวิวชมสถานที่แค่นั้นจะไม่ได้ให้เคล็ดลับอะไรมากเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีสมาธิมันโฟกัสได้ยากนั่นเองนะคะคุณธีรศักดิ์คะที่เมืองไทยกี่โมงแล้วคะคิดว่าจะ5โมงไหมคะที่เมืองไทยวันนี้จะมาให้2เคล็ดลับแค่นั้นเอง2สิ่งง่ายๆคือ ถ้าคุณเอาไปใช้นะคุณจะรู้สึกว่าคุณจะไปได้ไวแล้วคุณจะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นกฎแรงดึงดูดด้วยคุณจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่ายนั่นเองนะคะว้าวสวัสดีค่ะ31องศาว้าวเหมือนที่ฝรั่งเศสเลยนะคะสวัสดีค่ะครูพี่นกจากฝรั่งเศสนะคะจากเพจสามีฝรั่งสั่งได้ไปตามครูพี่นกได้เลย เกี่ยวกับ สายฝอนะคะใครชอบสายฝอไปตามได้เลย <coughs> โทษนะคะ ครูพี่นกบอกสวัสดีค่ะครูแคทสวัสดีเช่นกันค่ะครูพี่นกวันนี้มาเร็วนะคะขอบคุณมากค่ะครูพี่นกบอกแชร์แชร์ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณธีรศักดิ์บอกว่า31องศาที่ฝรั่งเศสก็31เมื่อวาน29ถึง30องศาแต่ก็ร้อนมากเลยถ้าฝรั่งเศสถ้า30องศา คือจะร้อนสุดๆเลยและวันนี้ให้2สิ่งง่ายๆเลยนะถ้าคุณเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นบนออนไลน์หรือออฟไลน์คุณก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันใช้ได้ผลหมดเลยเพราะว่า มันเป็นการแบบ คือยังพูดต่อเนื่องกันของเรื่องของภาพลักษณ์นะคะอันที่หนึ่งเลยเดี๋ยวไปไวเพราะว่าจะไปทานข้าวแล้วนะคะ อันที่หนึ่งเลยสิ่งง่ายๆเลยที่คุณจะเอาไปใช้แล้วคุณสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน ในด้านของ ความรักความสัมพันธ์อะไรได้หมดเลยหรือว่าในองค์กรเกี่ยวกับ ไปติดต่องานเจ้านายลูกน้องก็ใช้ได้เลยสิ่งง่ายๆอันที่หนึ่งนั้นก็คือว้าวสวยมากขอบคุณมากค่ะครูพี่นกอันที่หนึ่งก็คือ การ ปรับภาพลักษณ์ของคุณนะคะคุณจะต้องปรับหรือว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของคุณเพราะว่าภาพลักษณ์ของคุณ คนจะตัดสินคุณตั้งแต่0ถึง5วิไปนั่นเองก็คือเวลาที่คุณไปเจอใครไปพบเจอใครหรือแม้กระทั่งมาออกกล้องอย่างเงี้ยคนก็ตัดสินจากภาพลักษณ์การแต่งตัวการแต่งเสื้อผ้าหน้าผมของคุณมันจะสามารถตัดสินได้เลยเพราะว่าเวลาที่คุณจะไปติดต่องานเวลาที่คุณจะไป เสนองานไปขายของหรือว่าไปส่งของลูกค้าอย่างที่บอกไปถ้าภาพลักษณ์ของคุณมันไม่ชัดเจนถ้าภาพลักษณ์ของคุณมันไปแบบที่ คุณไปแบบไม่ได้ตั้งใจคุณแต่งตัวแบบไม่รู้จะใส่อะไรมันก็จะดึงดูดอะไรไม่รู้สเปะสปะมันจะดึงดูดมั่วซั่วมั่วไปหมดเพราะพลังงานของคุณมันไม่ชัดเจนนั่นเองเพราะฉะนั้น การปรับภาพลักษณ์การสร้างภาพลักษณ์ของคุณให้มันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการอ่ะถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าอยากจะเป็นคนที่สำเร็จในด้านการ ทำงานหรือ business หรืออะไรของคุณก็แล้วแต่คุณจะต้อง ใส่ภาพลักษณ์ของคุณไปเลยด้วยการปรับภาพลักษณ์ของคุณแต่งตัวแบบไหนไปสไตล์ไหนให้คนเคารพให้คนซื้อของหรือว่าให้คน ตอบรับในสิ่งที่คุณไปเสนอให้เขานั่นเองนี่แหละคือการสร้างภาพลักษณ์การปรับภาพลักษณ์ไปในแนวทางที่มันใช่ในแนวทางที่คุณต้องการแล้วคุณสามารถดึงดูดและสามารถได้สิ่งที่คุณต้องการได้แบบที่มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆคุณจะรู้เลยว่าผลลัพธ์มันออกมาตามที่คุณต้องการถ้าคุณสร้างภาพลักษณ์ถ้าคุณปรับภาพลักษณ์ไปในทิศทางที่มันใช่สำหรับคุณนั่นเองการปรับภาพลักษณ์นั้นก็สำคัญนะคะว่าคุณบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหนจะปรับไปใส่แบบไหนไปทำแบบไหนมันก็มีการค้นหาตัวตนของตัวเองครูหินก็สอนไว้ใน คอร์สปรับภาพลักษณ์นะคะ 4,900 บาทไปโรงเรียนได้เลยเพราะว่าคุณจะให้การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับภาพลักษณ์เกี่ยวกับpersonal brand ของคุณอ่ะคุณอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนคุณอยากให้มันออกมาในทิศทางไหน ก็มีสอนมีแนะนำในนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องการแต่งตัวสไตล์ไหนแนวที่ใช่สำหรับคุณที่เหมาะสำหรับคุณสีที่เหมาะสำหรับคุณด้วยอันนี้คือมีในคอร์สนะคะคอร์สปรับภาพลักษณ์ 4,900 บาทไปโรงเรียนได้เลยแล้วก็ อันนี้คือสิ่งที่หนึ่งเองนะคะคือมาให้สองสิ่งวันนี้สิ่งนี้คือคุณจะต้องให้ความสำคัญมากๆเพราะว่าเวลาที่คุณไปติดต่อ ลูกค้าหรือไปติดต่อ ไปดีลงานอ่ะไปเสนองานหรือว่า ไปส่งงานอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปในภาพลักษณ์ที่มันใช่ภาพลักษณ์ที่คุณอยากให้คนเขายอมรับหรือว่าคนเขาตอบรับคุณสวัสดีค่ะคุณดาวเรืองสวัสดีค่ะที่เมืองไทยคงยังไม่ดึกมากใช่ไหมคะและทีนี้นะคะ ที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมภาพลักษณ์นี่มันสำคัญมากเลยภาพลักษณ์เพราะว่าคนตัดสินคุณตั้งแต่0ถึง5วิอย่างที่บอกไปถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสถ้าคุณไม่อยากเสียงานถ้าคุณอยากได้งานคุณแต่งตัวไปแบบ ให้มันชัดเจนไปเลยให้มันดูดีให้มันแบบว่า ในความคิดของคุณนะว่าฉันแต่งแบบนี้คือลูกค้าต้องยอมรับเขาต้องให้ความเคารพคุณเขาจะต้องตอบรับคุณคือแต่งให้มันดีไปเลยแต่งให้มันเป็นในแบบที่ใช่สำหรับคุณไปเลย ไม่เช่นนั้นคุณจะพลาดโอกาสตั้งแต่0ถึง5วิเขาตัดสินคุณไปแล้วนั่นเองนี่แหละคือ ภาพลักษณ์สิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญและคุณจะต้องมาปรับมันเพื่อให้ไปในทิศทางที่มันใช่แล้วก็ทิศทางที่มันสำเร็จ ที่คุณอยากจะได้อะที่คุณอยากได้ผลลัพธ์อะนั่นแหละคือคุณปรับเลยคุณ ลุกขึ้นมา จัดการกับภาพลักษณ์ของตัวเองซะตั้งแต่วันนี้เลยยังไม่สายนะคะและอันที่สองนั่นก็คือนะคะสิ่งที่สองก็คือ การปรับ ภายในจิตวิญญาณ ด้านจิตวิญญาณของคุณก็คือจูนภายในโลกภายในของคุณมันจะต้องได้ซะก่อนมันจะได้เติมเต็มซะก่อน เพราะว่าถ้าคุณไม่เติมเต็มภายในใช่ไหมมันก็จะสะท้อนออกไปที่โลกภายนอกของคุณเวลาที่คุณไปเจอลูกค้าเวลาที่คุณไปเจอใครอย่างนี้ เวลา คุณเจออะไรมากระทบคุณ คุณจะได้รับมือกับมันได้และคุณจะสื่อออกไปในทางที่ใช่อ่ะสำหรับที่ เขาเรียกอะไร อะไรก็ตามแต่ถ้าคุณรู้จักที่จะควบคุมสถานการณ์ควบคุมอารมณ์ของคุณคุณก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หมดไม่ว่าลูกค้าจะพูดอะไรมาไม่ถูกหูคุณ คุณไม่ชอบคุณก็สามารถควบคุมตัวคุณเองได้ก่อนแล้วก็นี่คือการ ปรับภายในการจูนภายในของตัวเองให้ได้และมันมีผลยังไงกับความสำเร็จมันก็มีผลเกี่ยวกับว่าถ้าคุณ ภายในของคุณจูนได้แล้วใช่ไหม คุณก็จะจูนได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของคุณ เพราะว่าโลกภายในของคุณใช่ไหมถ้าอารมณ์ของคุณไม่ดีคุณก็จะสะท้อนออกไปที่โลกภายนอกเวลาคนเขาเห็นเขาก็จะ คือมันจะออกทางสีหน้ามันจะออกทางภาพลักษณ์ภายนอกด้วยเพราะฉะนั้นอารมณ์ภายในคือสำคัญมากๆเลยและเวลาที่ เรื่องอะไรก็แล้วแต่เวลาที่คุณแสดงออกไปใช่ไหมเวลาที่คุณแสดงคือคุณคิดอะไรคุณก็จะพูดออกไปแบบนั้นอันนี้ก็คือมันออกมาจากโลกภายในของคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ปรับในด้านของจิตวิญญาณในด้านของ อารมณ์หรือการ ควบคุมอารมณ์ของคุณมันก็จะยากต่อความสำเร็จของคุณแล้วก็ อะไรรู้ไหมคะอันนี้คือจะให้โบนัสเลยคนที่ เงินมันไหลหาใครมากที่สุดมันก็จะไหลหาคนที่พลังงานดีนะคะเงินมันจะไหลหาคนที่พลังงานดีเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่พลังงานดีอยากจะเป็นคนที่ดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดเงินดึงดูดความสำเร็จดึงดูดคนดีๆดึงดูดโอกาสดีๆคุณก็จะต้อง มาปรับภายในคุณก่อนมาจูนภายในของคุณก่อนให้เป็นคนที่มีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาให้เป็นคนที่มีอารมณ์ที่มันอยู่ในแดนบวกอยู่ตลอดเวลานั่นเองก็คือ สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ภายในของคุณได้นั่นเองสวัสดีค่ะคุณสมใจสวัสดีค่ะก็คือโลกภายในของคุณก็คือเวลาที่คุณ คือถ้าคุณปรับถ้าคุณควบคุมพลังจิตหรือโลกภายในของคุณได้คุณก็จะสามารถควบคุมภายนอกได้และ สิ่งนี้แหละมันจะนำพาไปให้คุณประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าคนก็จะเคารพคุณคนเขาก็จะยอมรับในตัวคุณเพราะว่าคนที่นิ่งคนที่สามารถ ปรับอารมณ์ปรับภายในของตัวเองได้มันก็จะสะท้อนออกมาที่โลกภายนอกอย่างที่บอกไปแล้ว เวลาคุณไปติดต่องานไปพูดคุยกับใครคุณก็จะไปแบบคนที่มีพลังงานดีพลังงานที่มันอยู่ในแดนบวกเห็นไหมคะคนก็อยากจะเข้ามาอยู่ใกล้คนก็อยากจะเข้ามาติดต่อ ค้าขายหรือติดต่องานติดต่อยอมรับสิ่งที่คุณเสนอไปหรือธุรกิจของคุณมันก็จะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่รู้จักควบคุมอารมณ์หรือไม่รู้จักปรับภายในของคุณจูนภายในของคุณให้มันอยู่ในแดนบวกให้มันอยู่ในอารมณ์ที่มันมั่งคั่งเหลือเฟือภายในคือคุณจะสามารถส่งต่อออกไปที่โลกภายนอกของคุณแล้วส่งต่อไปให้คนรอบข้างได้นั่นเองคือมันจะมีผลต่อความสำเร็จมากๆเลยนี่คือ2สิ่งนะคะ2สิ่งที่คุณจะเอาไปปรับใช้แล้วคุณจะสำเร็จได้ไวแล้วคุณจะไปได้ไวแบบยั่งยืนแล้วก็แบบยาวๆด้วยก็คือภาพลักษณ์นะคะสรุปนะคะภาพลักษณ์ของคุณแล้วก็อารมณ์จิตวิญญาณภายในของคุณ ถ้าคุณปรับมันได้แล้ว ก็คือคุณจะสามารถ สำเร็จคุณจะสามารถไปติดต่องานอะไรก็คนก็ตอบรับคุณไปสมัครงานก็ได้งานไปเสนองานให้ลูกค้าลูกค้าก็ เซเยสกับคุณมันจะเป็นอะไรที่ง่ายๆมากๆมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากที่สุดแล้วคุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเองก็คือคุณสามารถปรับมันคุณสามารถมา ฝึกฝนในการที่จะปรับภาพลักษณ์ฝึกฝนอารมณ์ของคุณอันนี้ครูเฮนก็มีสอนในการปรับอารมณ์ควบคุมอารมณ์ของตัวเองก็คือในด้านของอารมณ์มันเป็นทักษะของการปรับอารมณ์ของคุณนะคะราคา 5,900 บาทใครสนใจไปโรงเรียนได้เลยแล้ววันที่ไม่ใช่วันที่สิวันเสาร์นี้นะคะครูเฮนจะไปปราสาทกลางน้ำใครอยู่แถวนั้นก็อยากจะ private coaching อยากจะ ปลดล็อกปัญหาชีวิตปลดล็อกปัญหาการงานปลดล็อกปัญหาส่วนตัวก็นัด coaching ได้เลยนะคะราคา 15,900 บาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการมีตัวตนบนโลกออนไลน์เรื่องการสร้างแบรนด์ตัวตนก็ coaching ได้หมดเลยใครอยู่แถวนั้นก็นัด coaching กันได้เลยตัวต่อตัวนะคะครูรินจะอยู่แถวนั้นประมาณ2วันจะอยู่แถวซังมาโลแล้วก็ปราสาทกลางน้ำนะคะใครสนใจก็ติดต่อ inbox ได้เลยเพราะว่าครูรินไม่ได้เอาความเห็นส่วนตัวในการปลดล็อกนะคะจะเอากฎสากลกฎที่มันเป็นอมตะกฎสัจธรรมที่มันใช้ได้กับ ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกเชื้อชาติศาสนาเลยเพราะว่าไม่มีใครที่จะเถียงได้เพราะมันเป็นหลักความจริงมันเป็นกฎธรรมชาติคุณจะใช้หลักสากลนี้ในการปลดล็อกนะคะคุณจะได้คำตอบไปในทิศทางที่มันใช่ทิศทางที่มันถูกที่มันใช่จริงๆนั่นเองค่ะนี่แหละคือสิ่งที่ครูรินเอามาใช้ในการปลดล็อกนะคะใครที่อยากจะปลดล็อกอยากจะมี คำถามหรืออยากจะ private coaching ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย 15,900 บาทนะคะสนใจก็ inbox หรือว่า ใครที่อยากจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์อยากจะมี ครูพี่เลี้ยงครูรินเปิด mentor program รายเดือน 9,900 บาท 3 เดือนถึง 6 เดือนหรือก็ 6 เดือนถึง 9 เดือนถ้า 6 เดือนถึง 9 เดือนนี้จะดูแลนานเลยก็คือ 99,900 บาท ดูแลใกล้ชิดวิดีโอคอลแล้วก็ ถ้าคุณอยากจะไปไวถ้าคุณอยากจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์อยากจะออกมาไลฟ์ทำวิดีโอหรือว่าอยากจะมา ทำธุรกิจในออนไลน์ อยากจะผันตัวเองเข้ามาทำในออนไลน์ ก็ติดต่อเข้ามานะคะครูรินเปิดแล้ววันนี้ก็คือ mentor program ส่วนใครอยากจะ ผ่อนชำระก็ไปติดต่อผ่อนชำระได้เลยนะคะ วันนี้ครูรินจะให้แค่นี้สั้นๆ เพราะว่า มันเป็นเวลาเที่ยงของฝรั่งเศส เดี๋ยวดูซิมันชัดไหม เอามันก็เบลอนะ เบลอนิดนึง เดี๋ยว 5 นาทีจะไปแล้วนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญมากที่สุด ก็คือการปรับภาพลักษณ์ของคุณ แล้วก็การ จูนอารมณ์ภายในการปรับ จิตวิญญาณ พัฒนาด้านจิตวิญญาณของคุณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถควบคุมหรือ ควบคุมพลังจิต หรือควบคุมภายในของคุณได้ คุณก็จะสามารถควบคุมได้ ภายนอกได้ทุกสถานการณ์เลย เพราะว่าเวลาที่คุณเจอเรื่องอะไรมากระทบ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น เวลาที่คุณจิตตกหรือหมดพลัง คุณก็จะสามารถออกจากมันได้ หรือสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวคุณเอง อันนี้ก็ยังมีในการสร้างพลังให้ตัวเอง การรักตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณเคนก็เปิดคอร์สขึ้นมาด้วยเช่นกัน ก็คือคอร์ส Empower Me ก็คือคุณสามารถ empower ตัวเอง สร้างพลังให้ตัวเอง ไม่ว่าคุณจะจิตตกหมดพลังมาจากไหน เจอเรื่องสถานการณ์ที่มันแย่ๆ หรือเจอเรื่องที่มันคุณไม่สามารถ เอาตัวเองออกมาได้ ไม่สามารถปลดล็อกให้ตัวเองได้ คุณก็มาลงเรียนแล้วคุณจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ และสามารถไปช่วยคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ ลืมบอกละค่ะ ใครที่อยากจะมาลงการ empower ตัวเอง การสร้างพลังให้ตัวเอง การเห็นคุณค่ารักตัวเอง แล้วคุณจะทำอะไร คุณก็ คือคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ เพราะว่าคนที่จิตตกหมดพลังบ่อยๆนี้มันสามารถเกิดโรคซึมเศร้าได้ โรคซึมเศร้านี้เป็นโรคที่มาเยอะมากในปีนี้ รองจากโรคหัวใจเลยนะ อันดับ2รองจากโรคหัวใจ ถ้าคุณไม่อยากเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว หรือว่าคนรอบตัวคุณเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ คุณก็สามารถไปช่วยหรือไปส่งต่อให้เขาได้นั่นเอง มาลงเรียนไว้ก็ไม่เสียหลายนะคะ เป็นการสร้างพลังให้ตัวเอง เป็นการช่วยตัวเองให้ออกมาจาก ปัญหาหรือ หลุมพรางหลุมดำนั้นได้แบบที่คุณ ไม่ต้องไปพึ่งใคร ไม่ต้องไปช่วย ไม่ต้องไป ให้ใครมาช่วย คุณช่วยตัวเองได้ด้วยตัวคุณเองเลย คอร์สนี้ 4,900 บาทมาลงเรียนได้เลยนะคะ ใครสนใจไปดูในช็อปในเพจได้เลย วันนี้ครูทินจะไปแล้ว แล้วก็ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ใครที่อยากจะลงอันไหนไปดูในช็อปไปดูในเพจได้เลย แล้วก็ สนใจตัวไหนก็ส่ง inbox เข้าไปเดี๋ยวมีทีมงานมาช่วยตอบ หรืออยากได้รายละเอียดตัวไหนก็ส่งมาที่ inbox ได้เลย วันนี้นะคะอยากจะฝากไว้แค่เรื่องการปรับภาพลักษณ์ ถ้าคุณอยากสำเร็จไว ถ้าคุณอยากไปไวกว่าคนอื่น หรือคุณอยากจะลุกขึ้นมา ให้ชีวิตของคุณอ่ะมันก้าวหน้าไปในทิศทางที่มัน ใช่หรือว่า ที่ผ่านมาคุณไม่ได้ให้ความสำคัญมันก็จะทำให้มันก็จะบล็อกคุณมันทำให้คุณสำเร็จช้าและก้าวไปได้ช้าถ้าคุณอยากก้าวไปได้ไวคุณก็ให้ลุกขึ้นมาปรับในส่วนนี้ก็คือปรับภาพลักษณ์ของคุณปรับอารมณ์ภายในโลกภายในของคุณแล้ว มันจะทำให้คุณ สื่อออกไปที่โลกภายนอกของคุณแล้วอันนี้มันมีผลต่อความสำเร็จของคุณมากเลยถ้าคุณอยากไปไวอยากก้าวไปได้ไวอยากสำเร็จได้ไวหรือว่าอยากพัฒนาตัวเองได้ไวมากขึ้นก้าวไปได้ไวมากขึ้นแบบยั่งยืนเลยคุณเอาสองสิ่งนี้ไปทำมันง่ายมากเลยแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะไปไวได้ไวเพราะคุณที่ใช้มาแล้วมันได้ผลและ confirm เลยว่ามันจริงมันใช่คุณจะสามารถดึงดูดโอกาสดีๆดึงดูดสิ่งที่ใช่ดึงดูด ทุกอย่างที่คุณต้องการเข้ามาหาคุณแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวเลยนะคะอันนี้คือ confirm เลยแล้วเอาไปใช้แล้วได้ผลจริงเลยใครที่มาที่หลังก็ไปฟังย้อนหลังได้ส่วนใครที่ คือคิดว่ามันมีประโยชน์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ฝากแชร์กันออกไปนะคะเพราะว่าคนที่เขามาฟังย้อนหลังเขาก็จะได้เอาไปปรับใช้แล้วก็ไปใช้ในชีวิตของเขาจริงๆแล้วมันจะ ได้ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนถ้าชีวิตเขาเปลี่ยนแล้วรู้ คือคุณต้องเอาไปทำมันจริงๆคุณต้องเอาลองไปใช้จริงๆคุณจะได้รู้คุณถึงจะรู้ว่ามันได้ผลจริงนะคือถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณก็จะไม่รู้เลยตัวนี้อันนี้คือมันจริงแล้วมันชัวร์ด้วยนะคะ confirm มาแล้วครูแคทรินก็ทำมาแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะฝากคนที่เข้ามาฟังย้อนหลังฝากแชร์ออกไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่เพจให้ครูแคทเธอรีนด้วยนะคะแล้วก็ใครที่มาฟังย้อนหลังก็ฝากแชร์ออกไปแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกหัวใจทุกแชร์ทุกไลค์เลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะเมืองไทยก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะรักๆทุกคนค่ะไปแล้วใครเข้ามาแล้วก็ไปฟังย้อนหลังได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยถ้าคุณเอาไปลงมือทำถ้าคุณเอาไปใช้จริงมันจะทำให้คุณเห็นผลจริงๆเลยลองเอาไปทำดูนะคะมันทุกอย่างมันอยู่ที่การลงมือทำทุกอย่างมันอยู่ที่การ take action แค่นั้นเองนะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะรักๆทุกคนค่ะเจอกันไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ